สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนมหิศราธิบดีนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์เรื่องแบบจำลองเครื่องตรวจจับควันบุหรี่ผ่านเซ็นเซอร์และแจ้งเตือนผ่าน Line Application โดยใช้โปรแกรม Arduino โดยมีสมาชิกดังนี้
ผมนายธนกิจ สสำโรง
ผมนายสุชาศรีจันทรวงศ์
ผมนายพัชรพงษ์ดำกลางครับ
โดยมีที่มาและความสำคัญว่าในปัจจุบันมีหลายโรงเรียนพบปัญหานักเรียนสูบบุหรี่ภายในห้องน้ำของโรงเรียนทำให้บริเวณห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นและสารพิษจากควันบุหรี่ทางโรงเรียนจึงตระหนักถึงผลกระทบต่อนักเรียนและการดูแลป้องกันการสูบบุหรี่ภายในโรงเรียนอย่างจริงจังและในบริเวณห้องน้ำของโรงเรียนเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลจึงไม่สามารถติดตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ได้ดังนั้นผู้จัดทำโครงงานจึงคิดค้นสิ่งประดิษฐ์เครื่องตรวจจับควันบุหรี่ผ่านเซ็นเซอร์และแจ้งเตือนผ่าน Line Application ที่สามารถติดตั้งได้ในบริเวณห้องน้ำของโรงเรียนโดยจะช่วยส่งข้อมูลกับคุณครูฝ่ายกิจการนักเรียนผ่านทาง Line Application เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจพบควันบุหรี่ ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหานักเรียนสูบบุหรี่ในห้องน้ำของโรงเรียนส่งผลให้คุณภาพชีวิตสังคมและสิ่งแวดล้อมดียิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์แบบจำลองเครื่องตรวจจับควันบุหรี่ผ่านเซ็นเซอร์และแจ้งเตือนผ่าน Line Application โดยใช้โปรแกรม Arduino สอง เพื่อศึกษาการทำงานของเซ็นเซอร์โดยวัดปริมาณควันบุหรี่ที่เซ็นเซอร์ตรวจจับได้ที่ระดับความสูงจากพื้นแตกต่างกัน สาม เพื่อศึกษาการทำงานของเซ็นเซอร์ด้วยการวัดระยะเวลาการแจ้งเตือนผ่าน Line Application ที่ความสูงต่างๆ สมมติฐานเซ็นเซอร์เครื่องตรวจจับควันบุหรี่สามารถตรวจจับควันบุหรี่และแจ้งเตือนผ่าน Line Application ได้ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง สามารถใช้ป้องกันนักเรียนสูบบุหรี่ภายในบริเวณห้องน้ำของโรงเรียนได้ สอง สามารถนำโครงงานนี้ไปพัฒนาต่อยอดแทนการติดตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ได้
ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทำการดาวน์โหลดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี สอง เขียนโค้ดโปรแกรมให้เซนเซอร์แจ้งเตือนผ่านทาง Line Application สาม เข้าเว็บไซต์ Line Notify เขียนข้อความที่ต้องการให้แจ้งเตือนและกดคำว่าออกโทเค็นนำลิงก์ที่ได้มาใส่ในโค้ดที่เขียนไว้ การประกอบแบบจำลองเครื่องตรวจจับควันบุหรี่นำกล่องไฟมาเจาะรูให้พอดีกับขนาดของเซนเซอร์ คิว เอ็ม ทู พร้อมทั้งเจาะรูให้พอดีกับขนาดของจอ โอ แอล อี ดี ที่ฝาของกล่องไฟ สอง นำเซนเซอร์ คิว เอ็ม ทู และบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู ติดที่ฐานของกล่องไฟ และนำจอ โอ แอล อี ดี ติดที่ฝาของกล่องไฟ สาม นำสายจัมป์ที่ต่อจากบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู ไปต่อที่จอและเซ็นเซอร์ การประกอบแบบจำลองห้องน้ำ ตัดแผ่นกระดาษชานอ้อยขนาด สี่สิบคูณยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร หนึ่งแผ่น ขนาด สี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร สองแผ่น และขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร สามแผ่น และประกอบเข้าด้วยกัน การวัดประสิทธิภาพเซ็นเซอร์ตรวจจับควันบุหรี่ ควบคุมระยะจุดบุหรี่อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรจากพื้น โดยใช้เครื่องสูบบุหรี่ โดยสังเกตปริมาณควันผ่านหน้าจอแสดงผลและการแจ้งเตือนของเซ็นเซอร์ ตามความสูงดังนี้ สอง สองจุดสาม สองจุดหก สองจุดเก้า และ สามจุดสอง เมตร โดยทำการวัดทั้งหมด สามสิบ ครั้ง การวัดประสิทธิภาพเซ็นเซอร์ในการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน ทำการวัดระยะเวลาในการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันที่สามารถตรวจจับควัน และมีการแจ้งเตือนเข้ามาได้เร็วที่สุด มีการวัดระยะเวลาตั้งแต่ตรวจพบปริมาณควัน จนกระทั่งมีการแจ้งเตือนเข้ามาที่ Line Application ทั้งหมด สามสิบ ครั้ง โดยใช้นาฬิกาจับเวลา
สรุปและอภิปรายผลการทดลองจากการศึกษาวัดประสิทธิภาพเซ็นเซอร์ในการตรวจจับควัน พบว่าเซ็นเซอร์สามารถตรวจจับบุหรี่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ความสูง สอง สองจุดสาม สองจุดหก สองจุดเก้า และ สามจุดสอง เมตร แสดงว่าเซนเซอร์นั้นสามารถวัดค่าเฉลี่ยได้ สองร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่งร้อยสิบ พี พี เอ็ม แสดงว่าเซนเซอร์นั้นสามารถตรวจจับควันบุหรี่ได้สูงถึง สามจุดสอง เมตร สอง จากการศึกษาวัดระยะเวลาในการแจ้งเตือนผ่าน Line Application พบว่าเซนเซอร์สามารถแจ้งเตือนผ่าน Line ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ความสูง สอง สองจุดสาม สองจุดหก สองจุดเก้า และ สามจุดสอง เมตร เซนเซอร์ใช้ระยะเวลาในการแจ้งเตือนเฉลี่ย สามจุดแปดเจ็ด ห้าจุดสองสอง หกจุดเก้าแปด แปดจุดแปดแปด และ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด วินาที อภิปรายผลการทดลอง จากการประดิษฐ์แบบจำลองเครื่องตรวจจับควันบุหรี่ผ่านเซนเซอร์และแจ้งเตือนผ่าน Line Application โดยใช้โปรแกรม Arduino เพื่อศึกษาประสิทธิภาพการทำงานของเซนเซอร์เครื่องตรวจจับควัน ในการตรวจจับควันที่ระดับความสูงต่างๆ จากพื้น เพื่อติดตั้งเซ็นเซอร์ให้อยู่สูงจากพื้น เพื่อไม่ให้นักเรียนมองเห็นและรับรู้ว่ามีการติดตั้งเซ็นเซอร์ และลักลอบสูบบุหรี่ในบริเวณห้องน้ำของโรงเรียน โดยได้ทำการวัดประสิทธิภาพเซ็นเซอร์ในการแจ้งเตือนผ่านไลน์และตรวจจับควันพบว่าได้ประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐาน เมื่อเซ็นเซอร์อยู่สูงจากพื้น สอง สองจุดสาม สองจุดหก สองจุดเก้า และ สามจุดสอง เมตร เซ็นเซอร์ใช้ระยะเวลาในการแจ้งเตือนผ่านไลน์เฉลี่ย สามจุดแปดเจ็ด ห้าจุดสองสอง หกจุดเก้าแปด แปดจุดแปดแปด และ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด วินาที แสดงว่าเซ็นเซอร์นั้นเมื่ออยู่สูงจากพื้นมากขึ้น เซ็นเซอร์จะใช้ระยะเวลาในการแจ้งเตือนผ่าน Line Application มากขึ้น จากผลการทดลอง เซ็นเซอร์สามารถตรวจจับควันบุหรี่ได้สูงสุดที่ สามจุดสอง เมตร และใช้ระยะเวลาในการแจ้งเตือนผ่าน Line Application เฉลี่ย สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด วินาที พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะนำโครงงานนี้ไป
พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะนำโครงงานนี้ไปต่อยอด
พัฒนาคุณภาพชีวิตสังคมและสิ่งแวดล้อม
พัฒนาคุณภาพชีวิตสังคมและสิ่งแวดล้อม แต่